สวัสดีครับ Sales Tai Honda หน้า Saveone นะครับวันนี้พบต่อีกแล้วครับกับการรีวิวรถก่อนส่งมอบ ที่เห็นตรงข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็น Honda HRV ครับรุ่น RS สีเทาเมทิเออรอยราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,179,000 บาทนะครับโอเค ก่อนหน้านี้นะครับแต่ได้มีการรีวิวเกี่ยวกับตัว HRV รถคันนี้เลยนะครับก่อนสั่งแต่งเนาะซึ่งถ้าลูกค้าต้องการดูว่าที่รถที่มาจากโรงงานแล้วเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับคราวนี้พอแต่งติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมารีวิวและเช็คความเรียบร้อยอุปกรณ์ที่ได้มีการตกลงกับทางลูกค้าเนาะว่าติดตั้งให้เรียบร้อยดีแล้วหรือยังนะครับโอเค เริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับ Honda HRV รุ่น RS นะครับกระจังหน้าเขาก็จะมาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับโลโก้ RS ด้านหน้าตรงนี้นะครับไฟหน้านะครับเขาจะเป็นแบบ Full LED เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟ daytime running light ตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับไฟหน้าแบบ LED ครับแล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับคราวนี้ไฟเลี้ยวแบบวิ่งๆตัวนี้นะครับอันนี้จะมีเฉพาะในเกรดรุ่น RS เพียงเท่านั้นเนาะรุ่น E กับรุ่น EL เนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบกระพริบเฉยๆนะครับจะไม่ได้วิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ ล้อของรุ่น RS นะครับจะมาพร้อมกับขนาด 18 นิ้วก็จะเป็นลายนี้เลยนะครับจะเป็นรมดำแบบนี้เลยเนาะ กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับรุ่น RS นะครับก็จะมี Honda Lane Watch ตรงนี้ให้ด้วยเห็นไหมที่มันมีด้านล่างออกมาตรงนี้นะครับมือจับนะครับด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับคราวนี้ อุปกรณ์ตัวแรกที่ติดตั้งให้กับทางลูกค้านั่นก็คือฟิล์มรอบคันนั่นเองนะครับสำหรับฟิล์มคันนี้นะครับก็จะติดเป็นของเซรามิกยี่ห้อ Fixkool นะครับบานหน้าเต็มเนี่ยอยู่ที่ 60% นะครับแล้วก็รอบคันที่เป็นรูปตัว U เนี่ยที่อยู่ที่ 80% ครับ Honda HRV นะครับตัวนี้จะมาพร้อมขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับไฮบริดเนาะก็จะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 131 แรงม้าครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตร จุดเด่นของ Honda HRV รุ่นนี้นะครับเขาก็จะประหยัดน้ำมันได้สูงสุดอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว และฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านนี้นะครับที่เปิดน้ำมันเนี่ยจะอยู่ภายในตัวรถเนาะเดี๋ยวยังไงแต่พาดูอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับจะรองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง E20 นะแต่ยังไม่ถึง E85 นะครับตัวนี้เวลาเติมน้ำมันก็เราระมัดระวังนิดนึงเผื่อว่าลูกค้า Honda เก่าๆเนี่ยชินกับ E85 ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น E20 แล้วนะตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครชินเติม 91 เติม 95 เนี่ยก็สามารถเติมได้เลยนะครับแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 เบนซิน 91 E20 สามารถเติมได้ 4 ตัวนะครับ ด้านท้ายของตัว HRVRS ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ไฟท้ายจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นแบบรมดำนะครับถ้าต้องการดูว่ารมดำเป็นแบบไหนย้อนไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยเนาะโลโก้ S นะครับนอกจากด้านหน้าแล้วก็จะมีโลโก้ด้านหลังด้วยนะครับ คราวนี้ด้านหลังที่ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้กับทางลูกค้านั่นก็คือดำๆตรงนี้ 2 จุดนะครับลูกค้าเห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับ ตรงเนี้ยปกติแล้วจากโรงงานจะยังไม่มีนะครับตรงนี้แต่ก็แถมให้กับทางลูกค้าด้วยเนาะเพื่อทำงานควบคู่กับกล้องมองหลังเผื่อบางคนเนี่ยกล้องมองหลังบางทีอาจจะยังไม่ชัวร์นะครับใช้เซ็นเซอร์ช่วยตัวนี้แต่ก็แถมเพิ่มเติมให้นะครับตัวด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นปลอกท่อไอเสียสแตนเลสตรงนี้แต่ก็แถมให้เพิ่มเติมด้วยเช่นกัน โอเค ลักษณะรอบคันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับด้านหลัง ตอนนี้กุญแจไม่ได้อยู่ที่ตัวต่ายนะครับต่ายต้องขออนุญาตใช้วิธีการกดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดแบบ ไฟฟ้าแบบนี้ให้เลยนะครับ กด1ครั้งออกห่างตัวรถนิดนึงนะครับ เดี๋ยวฝากระโปรงก็จะเปิดให้ ภายในตรงนี้นะครับต่ายก็จะมีการแถมตรงนี้จะเป็นเซตสายลากจูงสายฟังแบตไฟฉายฉุกเฉินครับ ตัวนี้นะครับถาดกระบะท้ายนะครับจะมีคำว่า HRV ตรงนี้ก็แปลว่าต่ายแถมถาดกระบะท้ายแบบของแท้ให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นกันรอย พนักพิงด้านหลังนะครับ คือตรงนี้ใช้งานยังไงเดี๋ยวขออนุญาตพับเบาะให้กับทางลูกค้านิดนึง เนี่ยครับพอพับเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแนวราบแบบเดียวกันเลย นั่นก็คือแปลว่าเวลาที่เราวางของยาวๆเนี่ยครับไม่ต้องกลัวว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นรอยหรือจะ มันจะไปทำเขาเรียกว่า ไงนะอาจจะไปทำรอยอาจจะไปทำอะไรให้มันแบบมัน ไม่ปกตินั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวกันรอยให้กับทางลูกค้าเนาะอันนี้เบาะนะครับก็สามารถพับแบบ 40-60 ได้นะครับ ก็สามารถพับแยกแบบนี้ได้เลยเนาะหรือว่าจะพับทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ฝากระโปรงด้านหลังนะครับก่อนหน้านี้แต่ได้มีสาธิตการแบบ walk away นะครับแต่ตอนนี้กุญแจไม่ได้อยู่กับต่ายเนาะแต่คนนี้ใช้ตัวนี้ละกันนะครับกดตัวนี้หนึ่งครั้งเขา ก็จะปิดให้เลยนะครับ ทันทีเนาะจะไม่เหมือนตัว walk away นะครับ คราวนี้ตัวนี้นะครับเราสามารถเซตได้นะครับว่าต้องการให้มันสูงต่ำแค่ไหนเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะที่องศาสูงสุด เผื่อว่ารถคันนี้นะครับที่ผู้หญิงใช้เนาะต้องถ้ามองจากด้านข้างมันสูงสุดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวต่ายพาไปดู มันก็จะประมาณนี้นะครับถ้าสมมติว่าต้องการเปลี่ยนองศาลาทำยังไงได้บ้างนะครับก็จับตรงนี้นะครับแล้วก็ดันลงมาตามองศาที่เราสามารถแบบใช้งานได้ถนัดนะครับ ลักษณะประมาณนี้อันนี้มันก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึงลักษณะประมาณนี้นะครับ สมมติว่าลูกค้าเข้าใจแล้วก็มองเห็นภาพเนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ประมาณหัวต่ายแล้วพอต้องการให้เปิดมาอีกครั้งแล้วมันให้ค้างอยู่ที่ตรงนี้นะครับก็ให้ลูกค้ากดตัวนี้ค้างประมาณ3วินะครับ จนกว่าจะได้ยินเสียงตึ๊ดๆอย่างเงี้ยนะครับพอเปิดมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นองศาเดิมที่เราได้เซตไว้ตรงนี้นั่นเองเนาะอันนี้ก็สามารถใช้งานเลือกใช้งานได้ตามสะดวกเลยนะครับ การเก็บเบาะขึ้นก็สามารถใช้มือดันแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะแต่ก็จะมีการแถมคิ้วบันไดสแตนเลสให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับถัดเข้ามาด้านในนะครับตัวนี้ผ้ายางปูพื้นเนี่ยอันนี้แต่ก็แถมให้กับทางลูกค้าด้วยเนาะเพราะว่าเผื่อว่าสลับกันใช้งานนะครับผ้ายางเนี่ยจะเหมาะสมในการใช้งานในช่วงฝนตกนะครับแต่ว่าถ้าสมมติฝนไม่ตกตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสมกว่านั่นก็คือพรมปูพื้นเพราะว่าพรมปูพื้นเนี่ยเขาจะจับฝุ่นได้ดีกว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเกี่ยวกับฝนตกเท้าเปียกเนี่ยตัวนี้มันก็จะมีกลิ่นอับได้ดังนั้นผ้ายางก็จะตอบโจทย์ในลักษณะในช่วงของฝนตกได้ดีกว่านั่นเองนะครับ เข้าไปทางด้านใน อันนี้นะครับคิ้วบันไดสเตนเลสด้านหน้าก็จะยาวเป็นเกือบเต็มประตูแบบนี้เลยนะครับคิ้วบันไดสเตนเลสด้านหน้ากับด้านหลังทำไมไม่เท่ากันเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยแนวราบแนวตรงๆเนี่ยครับมันมีลักษณะที่ยาวกว่านะครับมันก็เลยสามารถติดตั้งได้ยาวแบบนี้ด้านหลังที่เห็นสั้นแค่นั้นก็แปลว่ามันเป็นรูปประตูค่อนข้างโค้งนะครับมันแล้วมีส่วนที่แบนราบนิดเดียวมันก็เลยสามารถติดตั้งได้เพียงเท่านั้นเองนะครับแต่ในส่วนของแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตเนี่ยครับจริงๆอันนี้ไม่ได้เป็นของแถมนะอันนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเดียวกับ Honda Connect ครับแล้วก็ Wireless Charge ตัวนี้สำหรับรุ่น RS เนี่ยเขาจะมีติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ซึ่ง Honda Connect กับ Wireless Charge เนี่ยตัว E กับตัว EL สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะถ้าต้องการติดตั้งเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้เลยว่าในช่วงนั้นมีโปรโมชั่นอะไรไหมหรือว่ายังเป็นราคาปกติอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไต่แจ้งว่าที่เปิดฝาน้ำมันอยู่ตรงไหนนะครับก็จะอยู่ตรงด้านข้างประตูตรงนี้นะครับด้านบนจะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันด้านล่างก็จะเป็นการเปิดฝากระโปรงหน้าวิธีการเปิดนะครับก็คือใช้มือสอดอย่างนี้แล้วก็ดันมาอย่างนี้นะครับทั้ง2ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นฝาถังน้ำมันก็ดีแล้วก็ฝากระโปรงหน้าก็ดีนะครับ ขออนุญาตปิดไฟก่อนเนาะ ซึ่งอันนี้แต่ขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะครับว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าอาจจะเคยชินกับ Honda รถรุ่นเก่าๆซึ่งถ้าเป็นเปิดไฟอัตโนมัติเนี่ยถึงจะเป็นอัตโนมัติยังไงใช่ไหมครับก้านวัดตรงเนี้ยเขาสามารถบิดมาที่ตัว off ได้แต่พอเป็นตั้งHRV ตัวนี้เนี่ยครับก้านเนี่ยเขาจะตั้งค่ามาตรฐานที่คำว่า auto อย่างนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะอันนี้ไม่ได้ผิดปกติตรงไหนนะครับถ้าลูกค้าแบบเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อันนี้ Honda เขาได้ปรับมาตรฐานใหม่แล้วนะครับเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก้านปัดน้ำฝนสำหรับ HRV เป็นรถ5ประตูดังนั้นก็จะมีก้านที่ปัดน้ำฝน2แบบนะครับแบบแรกก็คือก้านปัดน้ำฝนด้านหน้า ก็วิธีเดิมเลยครับก็ดันลงอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดก้านปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบหน่วงนะ แบบนี้เลยส่วนด้านหลังนะครับก็คือแบบที่2เนาะก็คือแบบบิดอย่างนี้ บิดตรงนี้นะครับไปทางด้านหลัง เขาจะเป็นแบบหน่วงแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยเนาะรอบที่แล้วนะครับแต่ไม่ได้ ไม่ได้เช็คเกี่ยวกับ Honda Lane Watch เนาะซึ่ง Honda Lane Watch เนี่ยมันนั่นก็คือกล้องมองภาพมุมอับด้านซ้ายมือวิธีการใช้งานนะครับง่ายๆเลยเพียงแค่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับตรงนี้เลี้ยวซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับภาพจากกล้อง Honda Lane Watch ก็จะโชว์ตรงนี้เลยนะครับคราวนี้ถ้าลูกค้าต้องการใช้งานโดยที่ไม่เปิดก้านไฟเลี้ยวเราทำยังไงได้บ้างบนตรงนี้ครับ ด้านเขาเรียกว่าไงนะด้านบนของก้านเนี่ยครับเขาจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้เนาะกดตรงนี้1ครั้งนะครับ ตรงนี้ภาพก็ขึ้นให้โดยที่ไฟเลี้ยวไม่เปิดอย่างนี้นะครับกดอีก1ครั้งนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นการปิด Honda Lane Watch นั่นเอง ตรงนี้นะครับต่ายก็จะมีการแถมกล้อง Modulo ให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับซึ่งกล้อง Modulo ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องขับขี่การ กล้องบันทึกการขับขี่หน้านี่แหละแต่ว่าตัวนี้จะเก็บงานเรียบร้อยกว่านะครับจะดูให้หรูหราไฮโซมากกว่าและวิธีการใช้งานนะครับเพียงแค่ลูกค้านะครับ โหลดแอปพลิเคชันที่มีคำชื่อว่า ตัวนี้ครับ Honda DVR Link ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะใช้งานนะครับจะต้องมาเชื่อม Wi-Fi ก่อนเบื้องต้นก่อนนะครับตัวนี้ จะเชื่อม Wi-Fi ก็ต้องกดปุ่มให้มันขึ้นไฟสีฟ้าตรงนี้ก่อนนะครับพอขึ้นไฟสีฟ้าแปลว่าเขาปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วลูกค้าเข้ามาที่ Wi-Fi ครับสักพักหนึ่งจะเห็นคำว่า Honda DVR ตรงนี้ไหมครับก็กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ใส่รหัส Password ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรื่อง Password เนี่ยเดี๋ยวต่ายแจ้งกับทางลูกค้าส่วนตัวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ต่ายขออนุญาตใส่รหัสก่อนเนาะ พอใส่รหัสแล้วใช้งานได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับอันนี้สำหรับ iPhone เนาะสำหรับ Android แต่ไม่แน่ใจจะขึ้นเป็นแบบไหนแล้วก็กลับมาที่ DVR Link ตรงนี้นะครับ คราวนี้หน้าตาของ Honda DVR Link จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยถ้าต้องการดูแบบ Real Time ก็ดูที่ไอคอนด้านล่างกดไปที่ด้านขวามือสุดนะครับ ตัวนี้เลยเขาก็จะโชว์กล้องเขาก็จะโชว์ภาพอยู่นะครับว่าตอนเนี้ยภาพจับอะไรยังไงได้บ้างนะครับตัวเนี้ยภาพในกล้องจับหน้ารถได้แบบนี้ซึ่งเป็นภาพเดียวกันไหมเอ่ย เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นั่นเองเนาะคราวนี้นะครับอันนี้แบบเรียลไทม์นะครับซึ่งแบบเรียลไทม์เนี่ยถ้าสมมติว่าตอนนั้นเราเจอเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญอยู่ต้องการถ่ายรูปทำยังไงได้บ้างเรากดตรงนี้ได้เลยครับคำว่ารูปถ่ายเสร็จปั๊บเห็นไหมมันจะขึ้นคำว่าถ่ายรูปสำเร็จพอถ่ายรูปสำเร็จเสร็จปั๊บไปดูที่ไหนที่ไอคอนแรกครับ ไฟล์ในเครื่อง เห็นไหมครับมันก็จะมีรูปนี้ขึ้นมาแล้วก็กดดูได้เลยเห็นไหมมันก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับต้องการดูว่าไฟล์ในตัวกล้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ดูไอคอนตรงกลางด้านล่างได้เลยนะครับเห็นไหมเอ่ยเขาก็จะมีไฟล์ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะจับเป็นทีละ1นาทีให้กับทางลูกค้านั่นเองเนาะสังเกตตรงไหนว่าเป็นทีละ1นาทีดูจากตรงนี้เห็นไหม062943 063043อย่างนี้นะครับทำไมถึงต้องแยกเป็นทีละ1นาทีเพราะว่าจะได้เป็นการหาคลิปวิดีโอหรือหาเหตุการณ์ตรงนั้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าสมมติคลิปวิดีโอมันยาวเกินมากๆเนี่ยบางทีเราก็ขี้เกียจหาบางทีเราก็ตกหล่นตรงไหนไปถูกต้องไหมครับพอเป็นทีละ1นาทีตรงนี้เนี่ยครับมันก็จะหาค่อนข้างง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นวิทยุขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และ YouTube ตัวนี้แต่ได้มีการสาธิตเบื้องต้นก่อนหน้านี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์นะครับตัวนี้ก็ปรับเป็นออโต้และก็จะมีฮีเตอร์ให้นะครับ Wireless Charge นะครับตัวนี้ก็จะมีติดตั้งให้มาจากโรงงานเรียบร้อยเลยเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ต่ายได้เช็คไปแล้วก็มันไม่ทำงานเพราะว่ายังไม่ได้สั่งแต่งนะครับอันนี้พอแต่งเรียบร้อยพอติดตั้งเรียบร้อยแล้วมากดดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านั่นเองนั่นก็คือปุ่ม Safety Support นี่ถ้าใช้งานได้เรียบร้อยเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยก็จะเป็น RDM นะครับ ก็คือจะเป็นตัวหน่วงพวงมาลัยเมื่อรถออกนอกช่องทาง หรือว่าสมมติเราขับไปอยู่แล้วเราออกเขาเรียกว่าไหลทางไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยพวงมาลัยเขาก็จะ ค่อยๆหน่วงกลับมาที่ช่องทางเดินรถให้ปกตินะครับ แต่ถ้าสมมติลูกค้าไม่สะดวกกับระบบนี้สามารถกดที่ cursor ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลย ติ๊กให้เครื่องหมายถูกออกตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นคำว่า off แปลว่าระบบนี้เลิกใช้งานแล้วนะครับ อีกตัวนึงก็เป็น CMBS หรือเป็นระบบการช่วยเตือนและ ลดความเร็วรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถจับ เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์เนี่ยสามารถจับรถยนต์รถจักรยานยนต์รถ จักรยานแล้วก็คนเดินถนนได้นะครับ จับได้4แบบเนาะส่วนเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังไม่สามารถจับได้นะ อันนี้ถ้าลูกค้าไม่สะดวกใช้ก็เช่นเดิมครับ กดออกปั๊บจะมีคำว่า off ตรงนี้ก็จะไม่ ตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยเนาะแต่ว่าอันนี้ต่ายขออนุญาตตั้งเป็น on ให้กับทางลูกค้าก่อนนะครับ แบบนี้เลยนั่นเองเนาะโอเค อันนี้ก็แปลว่าใช้งานได้ปกติเรียบร้อยดีแล้วนะครับ ตัวนี้ ที่เปิดฝากระโปรงท้าย โอเค กดค้างใช้งานได้ปกติดีนั่นเอง แบบนี้เลยนะครับ เช่นเดิมครับต้องการเปิดต้องการปิด กดค้างนะครับ จะมีเสียงตืด แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ต่ายได้โชว์ไปแล้วเนาะว่าคันนี้ได้มีการติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยว่าจะมีเสียงตืดหรือเปล่าในกรณีที่ต่ายใส่เกียร์ถอยหรือเกียร์ R ตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงติ๊ดเมื่อกี้นี้ไหมครับ เห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้เซ็นเซอร์ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงแต่พาเช็คอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการเช็คเซ็นเซอร์เนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเนี่ย รถของเรา Daytime Running Light มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติถูกต้องไหมครับ คราวนี้แต่มีวิธีการปิด Daytime Running Light ด้วยนะทำไมต้องปิดเผื่อว่านะครับ ลูกค้าเนี่ยจอดรถอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็ดี หรือลูกค้าจอดในปั๊มก็ดี แต่ว่ายังไม่ได้ที่จะออกจากช่องจอดตรงนั้นนะครับ แค่เพียงสตาร์ทรถเพื่อรอเพื่อนรอแฟนรอพ่อแม่หรืออะไรก็ตามแต่เนาะกลับมาจากช้อปปิ้งหรือกลับมาจากทำธุระอะไรให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับไม่ต้องการให้ไฟ Daytime Running Light มันเปิดอยู่เนี่ยเราสามารถปิดได้วิธีการปิดปิดยังไงนะครับ เห็นตรงคำว่า off ตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวแต่พาดูเดี๋ยวพาไปเช็ค Daytime Running Light ก่อนเมื่อกี้มันเป็นไฟเลี้ยวเนาะ เห็นไหมครับ Daytime Running Light มันยังทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นกระพริบกระพริบอยู่ อันนี้มันเป็นจากมือถือต่ายเองเนาะ มันไม่ได้เป็นมาจากตัวรถนะครับ ตัวนี้ยังใช้งานละ ยังเปิดทำงานอยู่ปกติแบบนี้นะครับ การปิดนะครับ ก็ดูที่ก้านเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้มันอยู่ที่คำว่า auto ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันอยู่ที่คำว่า auto นะ ถ้าต้องการปิดก็คือเพียงบิดแค่นี้ หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวมันเด้งไปที่ auto อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้ารถกันต่ออีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับว่า Daytime Running Light มันปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามเหตุการณ์ที่ไต่แจ้งเลยนะ อย่างเช่น จอดรอคนสตาร์ทรถรอไม่ต้องการให้ไฟ Daytime Running Light มันเปิดขึ้นเพื่อที่ว่าเผื่อคนกำลังจะเข้าจอดหรือกำลังจะใช้บริการห้างสรรพสินค้าหรือปั๊มน้ำมันก็ดีจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าเรากำลังจะออกจากช่องจอดนั้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปิดใช้การได้เลยเนาะ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการเปิดใช้เราทำยังไง ง่ายๆเลยครับ เปิดไฟหน้าอีกรอบนึงแล้วก็บิดไปคำว่า auto ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย Daytime Running Light มันก็กลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้เลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยนะ ต้องการใช้แบบไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับ โอเค วันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างที่ ได้ดีลกับลูกค้าเนี่ยก็ติดตั้งให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยนะครับ การใช้งานอ๋อ อีกอันนึงส่วนหนึ่งเซ็นเซอร์ที่ต่ายกำลังจะตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่เกียร์ P ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ โอเค แปลว่าเซ็นเซอร์ทำงานได้ปกติดีนะครับ เพื่อให้ได้ยินเสียงชัดขึ้นเดี๋ยวต่ายขออนุญาตเปิดฝากระโปรงท้ายอ๋อมันไม่เปิดเนาะโทษที เพราะว่าเราใส่เกียร์ถอยอยู่นะครับ มันไม่สามารถเปิดได้ อันนี้เป็นวิธีเช็คแบบของต่ายเองนะครับ อันนี้ต่ายไม่แนะนำให้ทำเองนะ เพราะว่าถ้าทำเองบางทีผิดพลาดเข้าใจอะไรผิดเดี๋ยวรถมันไหลแล้วมันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างนี้นะครับ โอเค วันนี้ต่ายขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าต้องการสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าต้องการคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง แคมเปญโปรโมชั่นแต่ละเดือนเป็นยังไง รถจองตอนนี้ได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวต่ายทิ้ง 2 ช่องทางติดต่อให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ก็ดี Line แอดก็ดีใต้คลิปนี้เลยนะครับ มันจะมีใต้ description ตรงนี้ครับ เลื่อนไปดูนิดนึงนะครับ มันจะมีทั้งลิงก์ Facebook Fanpage แล้วก็ Line แอดมาตามความสะดวกได้เลย วันนี้ต่ายขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ